สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้โคมัสึพี่น้องโคมัสึ พี ซี สองร้อยขีดหก โซ่ตก นะครับโซ่ตกเกิดจากกระบอกที่อัดจระบีครับ ซีลมันรั่วทำให้โซ่นั้นยาน แล้วก็ หลุดนะครับหลุด เดี๋ยวซ่อมกระบอกซีลก่อนครับ โอ้รุ่นหกนี่ก็ใช้กันยาวนานนะครับเครื่องขมิ้นพี่น้อง เลยเอา LIUGONG เก้าสองสอง อี มาช่วยตักนะครับไปช่วยตัก เดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเซะก่อน เซะแล้วก็ถอดครับ ถอดกระบอก ที่เร่งนะที่เร่งแท็กนะ เอาไป ถอดได้บ่ล่ะ
ฟังจ้าน้อยแล้ว
โอ้ โอเคโอเค
วัดได้อยู่ เราสู่ว่าพ่อ
อืม ไม่มีปัญหาครับไม่มีน้ำใช้ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู LIUGONG หน่อย เก้าสองสอง อี นี่ครับรุ่นหกนะ บันท้ายจะนูนๆเครื่องขมิ้นนี่ ขมิ้น ห้าจุดเก้า นู่นครับหลุดอยู่ตรงนั้นเลย เอ็งแมงครับนะ โอ้ ตาหวานครับตาหวานมาแล้ว ฟุตโซตาหวานสองคันแล้วก็ สามหกศูนย์ครับ ฟังเสียงเครื่องน้องฟังเสียงเครื่อง ห้าจุดเก้า นี่ โอ้ยังเพราะเลย นอนแอ่งแมงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับ <laughs> อ๋อ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ LIUGONG เก้าสองสอง อี ยี่สิบสามตันกับแปดร้อยกิโลกรัม วิ่ง ห้าจุดเก้า โอ้ เดินมั่วไม่ได้พี่น้องมันเป็นเลนครับเป็นเลนฮึบ เดี๋ยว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  หนึ่งจุดสองคิวครับ สามหกศูนย์จะไหวไหม ครับ เออลงไปครับ โอ้ทุลักทุเลกันนะเนี่ย สามร้อยหกสิบ เดี๋ยวจะวิ่งตามนะครับ ร้อยห้าสิบพลังม้าLIUGONG เก้าสองสอง อี คุณกีใหญ่ เดี๋ยวดูสามหกศูนย์ก่อน เอ๊มาจากไหน จะแรงไหม สามหกเจอกับสองหกหน่อย อ่ะ มาอยู่ เหนือลมหน่อยครับจะได้ไม่ฝุ่น ตักอร่อยอยู่แล้วครับเพราะว่ารถใหม่ จ้วงเอาจ้วงเอาแล้วครับ โอ้ดินนี่ สวยครับดินสวยอะ สามร้อยหกสิบพลังมา อีซูซูไปน้องเออ โอ้ มีหนืดครับมีหนืด โอ้สบายมากครับ ไปแล้ว โอ้ตรงนี้ทรงสวยละ อ่ะ เจอกับตาหวาน เอฟ เอ็น อ่าสองเจ็ด เอ็ม หก ครับ ตัวนี้ก็ มิตซูบิชินะครับ สองร้อยหกสิบ วิ่งอยู่สองคัน ถือว่าราชาบอดินนะครับ สำหรับฟุโซ อ่ะ เอฟ เอ็น หกสองเจ็ด เอ็ม หก สองร้อยหกสิบพลังมาครับตั้งรับ เจอกับ LIUGONG เก้าสองสอง อี กุ้งจีใหญ่ ส่วนใกล้ๆก็ <laughs> คุณตาครับคุณตาซามูไรโคมัสึสองร้อยขีดหก ตอนนี้โซ่ตกอยู่ เพราะว่ากระบอก อัดแท็กนั้นซีลรั่วครับทำให้โซ่ยาน แล้วก็ตกเดี๋ยวใส่ครับเดี๋ยวซ่อมไม่มีปัญหาอ้าว โอ้ดูเหมือนจะ แดดไม่ออกน้องอาจจะมัวมัวหน่อยนะ เจอกับตีใหญ่น้องตีใหญ่ หนึ่งจุดสองคิว ปักเอฟเลย เอ๊ดูทรงก็ ดูใกล้ๆนี่ก็ใหญ่นะ โดยเฉพาะบักเก็ตของเขาเนี่ย ก็ดินสวยครับดินสวยมาก พลังมาไม่เยอะครับร้อยห้าสิบ วัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เค สาม วี เออ โอ้ ล้วงดีครับล้วงดี เดี๋ยวดูฟุโซจะออกไหวไหม จัดเต็มอุ้มครับ เอา สองหกน้องสองหก หนืดไหม มีหนืดครับมีหนืด ราชาบอดินครับสบายมากเอา ผ่านครับผ่าน อ่ะ นี่ก็สองหกครับตาหวานอุโซตาหวานชายาเขา จับตาดูบักเก็ตครับของ LIUGONG ตัวนี้ Made in China พี่น้อง หลอดไฟ แอล อี ดี ห้องเก๋งกว้างขวาง เครื่องยนต์นั้นไดเรกครับ ขมิ้น ห้าจุดเก้า ดูแลง่ายรักษาง่าย อยู่แบบลูกทุ่งครับกินง่ายๆ ก็ปัจจุบันก็มีเครื่องของมันเร็วก็ไดรักไดเรกไหมพูดไดรักโทษทีนะน้อง ไดเรก ไม่ใช่ไดรักไหม หลังสงกรานต์เนี่ยก็จะ อาจจะ งึงงะงะหน่อยพี่น้อง ยังไม่เต็มสูบยังไม่เต็มสูบ เพราะว่าเล่นน้ำปะแป้ง จวดอย่างเดียวโอ้ยมวนอาหารพี่น้องเอ้ย สำนั่นเลยเนาะ ขุดอ่างเก็บน้ำ เอ้ยเป็นร้อยไร่นะตรงนี้นะ เอ้รับรถเพิ่มไหมนี่เดี๋ยวจะถามหน่อยพี่น้องถามหน่อย สังเกตที่บุ้งกีครับ เก้าสองสอง อี นี่ ตัวใหญ่ อ่ะ จะไหวไหม สองหกพี่น้อง อ่ะ <laughs> เพิ่มอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย โอ้เจอนกอินทรีครับวิ่งอยู่ข้างบนเอ้ยบินอยู่ข้างบนพี่น้อง บุโซตะวันครับ อ๋อเนืดๆผมชอบ โอ้ ขึ้นได้ตัวนี้สบายมากครับ อ่ะตัวแรงมาแล้วตัวแรงครับสามหกศูนย์ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่าสนใจLIUGONG รถขุดหรือว่าธุรกิจดินก็สอบถามได้ครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ